iPad Pro ปี 2021 นะครับผมอยู่ในมือทีมงานอาตี๋รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมีฟีเจอร์เด็ดอะไรยังไง แล้วก็หน้าจอที่ว่าคมเนี่ยมันจะคมจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาพรีวิวฟีเจอร์ทั้งหมดกันครับ ก็เรียกได้ว่านะครับสั่งไปตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนนะครับผมกว่าจะได้ของเนี่ยก็ประมาณ พฤษภาคมเลยนะครับเรียกว่าเกือบเดือนรอกันเกือบเดือนเลยรู้ตัวอีกทีอ้าวมีวางขายหน้าร้านก่อนที่จะ pre-order อีกนะครับผมงงไปเลยแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ก็อยู่ในมือตี๋โอเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา unbox แล้วก็มาแกะกล่องตัวของ iPad Pro กันดีกว่าว่ามันมีอะไรในกล่องรวมไปถึงว่าฟีเจอร์ต่างๆที่มีเข้ามาใน iPad Pro ปี 2021 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีฟีเจอร์ไหนที่มันน่าสนใจจริงๆบ้างนะครับผมยังไงนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวให้ด้วยละกันนะครับผมกดหัวใจกดติดตามไว้ให้ด้วยละกันจะได้มาตามข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับผมเรื่อยๆนะฮะป่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยครับ ต้องบอกว่านะครับปกติในกล่องนะครับของ iPad Pro นะครับจะไม่มีหูฟังมาให้อยู่แล้วนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ย iPhone เนี่ยจะแถมหูฟังมาให้ในกล่องครับแต่ว่าเขาก็ยกเลิกการแถมหูฟังใน iPhone 12 นะครับรวมไปถึงยกเลิกการแถมอะแดปเตอร์ให้นะครับแต่ว่าใน iPad Pro ปี 2021 นะครับรวมไปถึง iPad ทุกรุ่นนะครับผมยังคงแถมหัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับและหัวอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้ก็คือหัว Fast Charge แบบ 20 วัตต์นะครับผม ส่วนสายนะครับก็เป็นสาย USB-C to USB-C นะครับตรงนี้เนี่ยจะยังไม่ใช่สายแบบ Thunderbolt นะครับผมซึ่งสเปคของตัว iPad Pro ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับ Thunderbolt แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับแต่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าสายที่เขาให้มาตัวนี้นะครับไม่ใช่สายที่รองรับ Thunderbolt 4 นะครับผมอ่ะโอเคในกล่องก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นคู่มือนะครับผมเดี๋ยวมาดูพระเอกของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับขอเริ่มกันที่ของดีไซน์เลยนะครับผมเรียกได้ว่าไม่มีการปรับแต่งอะไรเลยนะครับสำหรับดีไซน์นะฮะคือดูภายนอกเนี่ยถ้าไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยนี่มันเป็น iPad Pro รุ่นปี 2021 แล้วนะครับผมเพราะว่าดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยหน้าตาอะไรต่างๆนะครับคล้ายของเดิมมากๆเลยดีไซน์เป็นดีไซน์แบบเหลี่ยมนะครับผม ขอบโค้งเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นมีสี่เหลี่ยมที่เป็นกล้องโซนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมซึ่งหน้าตาเหมือนกับ iPad Pro ปี 2020 เลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะมีการปรับแต่งเข้ามานะครับในแง่ของไมโครโฟนที่ปรับตำแหน่งเล็กน้อยนะครับผมตัวรูของลำโพงต่างๆนะครับก็อาจจะลดจำนวนลงแต่อาจจะเพิ่มเสียงอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาลอง test กันอีกทีนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์ในรอบนี้เนี่ยจุดสำคัญจึงเป็นเรื่องของสเปคด้านในมากกว่านะครับผมซึ่งสเปคด้านในเนี่ยเดี๋ยวจะขอเริ่มจากในฝั่งของหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับหน้าจอตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบ Panel แบบ Mini LED นะครับผมซึ่ง Mini LED ตรงนี้นะครับผมให้ความรู้สึกกับสีสันเนี่ยจะมีคุณภาพกว่าแบบของเดิมนะครับผมแบบของเดิมเนี่ยจะเรียกว่า Liquid Retina นะครับผมแต่ในของ iPad Pro ปี 2021 นะครับผมจะใช้หน้าจอที่ชื่อว่า Liquid Retina XDR นะครับแต่ว่าวงเล็บนะฮะอันนี้เนี่ยหน้าจอที่เป็น Liquid Retina XDR เนี่ยได้เฉพาะกับรุ่นของหน้าจอ 12.9 นิ้วนะครับผมซึ่งเป็นตัวนี้ตัวที่ตี๋โอถืออยู่นี่นะครับผมซึ่งข้อดีของหน้าจอแบบ Mini LED นะครับหรือ Retina XDR ตรงนี้เนี่ยจะให้เป็นสีสันที่ค่อนข้างจะสดใสแล้วก็มีมิติกว่าในของ iPad Pro รุ่นก่อนหน้านี้รวมไปถึงรุ่นของ iPad Pro 2021 หน้าจอ 11 นิ้วด้วยนะครับผมสีดำนะครับผมเนี่ยถ้าไปลองเทียบดูนะครับลองเทียบกับตัวเก่าเดี๋ยวเราไปลองเทียบให้ดูนะครับสีดำของตัว iPad Pro ตัว 2021 หน้าจอ 12.9 นี้นะครับผมที่ใช้ Mini LED เนี่ยสีดำจะดำสนิทกว่านะครับผมเดี๋ยวจะลองเปิดปิดเครื่องให้ดูนะครับสิ่งที่เห็นนะครับผมจะมีแค่แสงของโลโก้ของ Apple ที่โผล่ออกมานะครับผมถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้หรือว่าเป็นรุ่นของ 11 นิ้วนะครับผมตรงโทนสีดำเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีแบบมันเปล่งสีออกมาให้มันเป็นสีทึบๆแต่มันยังจะเห็นแสงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ Mini LED เนี่ยหน้าจอตรงนี้นะครับโซนสีดำจะไม่เปล่งแสงออกมาเลยนะครับผมซึ่งคิดว่าโอ้โหถ้าเอาไปดูหนังเนี่ยดูหนังดู Netflix ดูiTunes อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าจะเต็มอิ่มสมใจเลยนะครับเหมือนกับได้ใช้จอของ iPhone 11 Pro 12 Pro ประมาณนั้นเลยนะครับมาดูแบบแต่ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่าไงอันนี้คือสีสันสะใจแล้วก็สีดำดำสนิทดูแล้วมันมีมิติมากกว่าเดิมแน่นอนนะฮะจะดีมากเลยถ้าเอาไปใส่ในหน้าจอของพวก Mac ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วก็มีข่าวเหมือนกันว่าจะนำไปใช้ในฝั่งของหน้าจอ MacBook Pro กับ iMac แบบ 27 นิ้วนะครับผมโอ้โหถ้าใช้หน้าจอนี้ถือว่า very good มากเลยนะฮะแต่ว่าวงเล็บไว้ให้นิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเอามาดูหนังนะครับผมใน Netflix หรือว่าใน iTunes ต่างๆนะครับหนังใน iTunes ที่เราซื้อมารวมไปถึงหนังใน Netflix ที่เราดูที่มันรองรับ 4K นะครับอันนี้น่าเสียดายที่ตัว iPad Pro ตัวนี้นะครับก็ยังไม่ได้รองรับระดับ 4K นะครับผมเพราะว่าความละเอียดของหน้าจอ iPad Pro ตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดอยู่ 2732 นะครับคูณ 2048 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความละเอียดระดับ 4K เนี่ยตัว iPad Pro ตัวนี้นะครับผมขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้วนี้ครับยังคงไม่รองรับนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเล็กน้อยนะครับแต่ในเรื่องของสีสันเนี่ยยอมรับว่าเต็มอิ่มเต็มตากว่าเดิมแน่นอนนะฮะอ่ะโอเคครับผมในฝั่งของหน้าจอก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่มีผลแล้วก็เป็นความแตกต่างของการใช้งานใน iPad Pro รุ่นปี 2021 นี้นะครับผมแต่นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องอื่นอีกนะครับนั่นก็คือเรื่องของสเปคด้านในนะครับผมที่ Apple เนี่ยได้มีการนำชิปนะครับ M1 นะฮะมาใส่ในตัว iPad Pro อันนี้ใช้ได้ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับนั่นคือ 11 นิ้วกับตัวหน้าจอ 12.9 นิ้ว จะได้เป็นชิป M1 ทั้งคู่เลย และชิป M1 เนี่ยเป็นชิปที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์ Mac นะครับผมเป็นคอมพิวเตอร์แบบที่มันตั้งโต๊ะหรือว่าเป็น MacBook อะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ามาใส่ในอุปกรณ์แบบพกพานะซึ่งอย่างแรกที่คิดถึงเลยก็คือเข้าไปลองเกมนะครับเล่นเกมดูก่อนเลยว่าเกม Genshin Impact เนี่ยสำหรับ iPad Pro ตัวนี้เนี่ย feeling ในการเล่นเนี่ยมันจะปรับอะไรได้ขนาดไหนนะครับในส่วนของการทำงานจริงๆจังๆเนี่ยอาจจะมารีวิว ในการใช้งานในรอบต่อไปหลังจากใช้มาสักสัปดาห์หนึ่งแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยขอ preview ในแง่ของการที่ไปลอง test เกม Genshin Impact ซึ่งเป็นเกมที่กินสเปคค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวมาลอง test กันนะฮะจากการเปิดมานะครับผมสำหรับการตั้งค่าของ Genshin Impact นะครับผมก็จะให้เปิดออกมาเนี่ยเขาแนะนำเป็นตัวเป็นกราฟิกแบบสูงนะครับผมสามารถปรับให้เป็นสูงสุดได้นะครับผมแต่การตั้งค่าอาจจะทำให้เครื่องมันร้อนได้นะครับนี่ frame rate นะครับผม per second นี่ให้เป็น 60 เดี๋ยวมาลอง test กันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมฟึบเดี๋ยวมาลองตีบอสกันให้ดูสักตัวเลยดีกว่านะครับ <laughs> โอเคมาปึ๊บ แต่เล่นยากมากเลยนะ การจะเล่นเกมจอใหญ่ๆมันก็อาจจะยากนิดนึงนะฮะ
Incoming. Cut to the chase. Incoming. Yeah, got lucky that time.
โอเคนะครับสำหรับการเล่นเกมก็ถือว่าชิป M1 นะครับที่ Apple ได้นำมาใส่ในตัวของ iPad Pro นะครับผมจากระดับชิปของระดับคอมพิวเตอร์นะเอามาใส่รุ่นนี้เนี่ยปรากฏว่านะครับก็สามารถเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นนะครับโดยเฉพาะกับเกมที่กินสเปคอย่างรุนแรงนะครับ Genshin Impact เนี่ยเล่นในiPhone 12 Pro Max เนี่ยยังมีร้อนเครื่องยังแป๊บเดียวก็ยังร้อนเลยนะครับแล้วก็มีกระตุกอยู่นะครับสำหรับอันนี้เนี่ยเล่นไปแป๊บหนึ่งเนี่ยเล่นไปประมาณ 10 นาทีเนี่ยก็ยังถือว่าเครื่อง iPad ตัวนี้ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับได้อยู่ที่ประมาณอุ่นๆนะครับผมเทียบจาก feeling ตอนนี้ก็ถือว่าอ่ะโดยรวมก็ให้ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวเรามาอาจจะมาลองทดสอบกันในฝั่งของคลิปในการใช้งานจริงๆนะครับผมในคลิปถัดไปนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องประสิทธิภาพของชิป M1 ที่หลายๆสำนักนะครับให้ยกให้ว่าเป็นชิปที่มีความแรงมากๆนะครับผมโดยในส่วนของคะแนนนะครับผมเท่าที่ลอง test มาดูนะครับผมคะแนนเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,700 นะครับผมคะแนนของฝั่งแบบ multi-core นะครับคะแนนก็อยู่ที่ประมาณ 6,800 นะครับผม นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คะแนนแรงกว่าในคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะอยู่หลายขุมเลยนะครับผมอันนี้ก็ถ้าใครที่เอาไปใช้งานเนี่ยอนุมานได้ว่าน่าจะเอาไปใช้งานได้อย่างราบรื่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันในฝั่งของเรื่องกล้องกันบ้างนะครับผมกล้องนะครับในกล้องของด้านหลัง iPad Pro ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับตัวของ iPad Pro ปี 2020 เลยนะครับผมก็คือมีกล้องเลนส์ wide กับเลนส์ Ultra Wide มาให้นะครับซึ่งสามารถเก็บรายละเอียดนะครับผมได้อยู่ที่ 12 ล้านนะครับในเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เนี่ยเก็บความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านนะครับผมแต่รอบนี้ที่พิเศษเข้ามา 1 อย่างนะครับนั่นคือในฝั่งของเรื่องกล้องหน้านะครับผมซึ่งกล้องหน้านะครับก็ถือว่าได้รับการอัปเกรดมานะครับผมจากเดิมเนี่ยปกติอยู่ที่7 ล้านพิกเซลนะครับแต่รอบนี้เนี่ยความละเอียดก็จะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลและนอกจากนี้นะครับยังรองรับในส่วนของเป็นเลนส์แบบ Ultra Wide เข้ามานะครับผมสามารถเก็บภาพมุมกว้างได้อย่าง เยอะ มากกว่าเดิมนะครับ คล้ายๆกับตัวของกล้องหลังเลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือเลนส์ปกตินะครับถ้าเลนส์ ultra wide โอ้โห เก็บได้ ยิบยับเลยนะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ นอกจากการใส่เลนส์ ultra wide มานะครับผมที่เก็บภาพได้มุมกว้างได้มากขึ้นนะครับ ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ Apple ได้ผลิตฟีเจอร์ขึ้นมานะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Center Stage นะครับผมหรือจัดให้อยู่ตรงกลางนะครับผมตัวจัดให้อยู่ตรงกลางหรือ Center Stage เนี่ยทำอะไรได้คือตัวกล้องนะครับจะจับให้เราอยู่ในตรงกลางโซนตรงกลางอยู่ตลอดนะครับผมในขณะที่เรา FaceTime Call หรือว่าเราทำวิดีโอคอลไลน์นะครับหรือว่าซูมอยู่อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยรองรับหรือยังนะครับโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นการทดสอบฟีเจอร์นะครับจัดให้อยู่ตรงกลางหรือว่าภาษาอังกฤษคือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Center Stage นะครับผมคือฟีเจอร์ที่ Apple เซตไว้ให้ตัวกล้องของ iPad นะครับผมจับให้ผู้พูดนะครับอยู่ตรงกลางตลอดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการปรับจูนถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับตัวในฝั่งของกล้องเนี่ยก็จะตามเรานะครับผมแต่ว่าถ้าเราเลี้ยวขวาตัวในฝั่งของกล้องก็จะตามเราเหมือนกันครับอันนี้เป็นประโยชน์จากการใช้กล้องแบบเลนส์ ultra wide นะครับที่เขาจะพยายาม crop ให้มันอยู่ตรงกลางตลอดนะครับแต่ถ้ามีบุคคลอื่นเพิ่มเข้ามานะครับผม เขาก็จะพยายามจัดนะครับผมให้อยู่ในตรงศูนย์กลางทั้งคู่เลยนะครับในที่นี้เนี่ยตัว iPad ปี 2021 นะครับผม iPad Pro ปี 2021 นี้จะรู้ว่าอันไหนเนี่ยเป็นบุคคลนะครับผมเนี่ยจะจับชัดตื้นของบุคคลได้ถ้าเราลองขยับเนี่ยเขาจะพยายามทำให้ตัวผู้พูดนะครับผมอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าสังเกตเห็นนะครับผมเมื่อกี้ที่ด้านบนเนี่ยจะมีเป็นภาพของพระอาจารย์ด้วยนะครับคือตัวกล้องก็จะแยกออกว่าอันไหนเป็นภาพอันไหนเป็นบุคคลนะครับผมเขาจะไม่ จับให้มันอยู่ตรงกลางทั้งหมดนะครับเขาแยกได้เลยอาจจะวัดจากชัดตื้นอะไรต่างๆนะครับซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยเปิดพร้อมให้ใช้เลยในฝั่งของ FaceTime นะครับหรือว่า ในฝั่งของ Line Video Call ต่างๆนี่ก็สามารถใช้ได้นะครับไม่แน่ใจว่า จะต้องมีการอัปเดตแอปพลิเคชันอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่ามีการเปิดให้นักพัฒนาเนี่ยเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยนะครับเข้าถึงเครื่องมือในการเอาไปปรับประยุกต์ใช้แต่ว่าเนี่ยครับถ้าใครสังเกตเห็นนะครับว่า ใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันมีการเลื่อนไปเลื่อนมาถ้าใครรู้สึกว่าไม่ชอบฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับปรับให้ปิดตัวฟีเจอร์ Center Stage ได้นะครับผม ซึ่งการปรับฟีเจอร์ Center Stage เนี่ยก็ไปที่ตัว Setting แล้วก็ FaceTime นะครับแล้วก็ปิดตัวปรับให้อยู่ศูนย์กลางหรือว่าฟีเจอร์ที่เรียกว่า Center Stage ได้นะครับผมซึ่งถ้าเราปิดนะครับผมถ้าเราปิดเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับผม ใครชอบแบบไหนก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้แบบนั้นได้นะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้หมุนกล้องอย่างใดนะครับผมไม่ได้หมุนกล้องเลยนะฮะมันหมุนของมันเองมันจัดให้เราอยู่ตรงกลางเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าตัวฟีเจอร์นี้นะครับยังไม่รองรับในการถ่ายวิดีโอของเราแบบตรงๆนะครับผมถ้าเราอยากเอาคลิปวิดีโอของเรามาอัดคลิปของเราเนี่ยเราไม่สามารถเปิดใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับผมอาจจะต้องใช้ผ่านตัวโปรแกรมอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับผ่านวิดีโอคอลหรือ FaceTime เท่านั้นถึงจะสามารถใช้ฟีเจอร์ Center Stage ได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยทาง Apple เนี่ยจะมีการนำมาปรับประยุกต์ใช้หรือเปล่านะครับซึ่งอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับผมที่ Apple ได้ทำการอัปเกรดให้ iPad Pro ปี 2021 นี้นะครับผมทำให้ตัว iPad Pro นี้รองรับ เป็นพอร์ต Thunderbolt แล้วนะครับผมข้อดีของการใช้พอร์ต Thunderbolt นะครับผมก็คือสามารถส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ปริมาณมหาศาลได้ภายในวินาทีเดียวนะครับ support นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 40 กิกต่อ 1 วินาทีนะครับเราสามารถเอาไฟล์อะไรต่างๆ มาใส่ในเครื่อง iPad Pro เครื่องนี้นะครับได้อย่างรวดเร็ว สมมุติว่าหนัง 4 กิก 10 เรื่องเนี่ยสามารถใส่เข้ามาใน iPad Pro ตัวนี้เนี่ยภายใน 1 วินาที โอ้โห รวดเร็วมากเลยนะครับ แต่เน้นย้ำกันอีกทีนึงนะครับผมนั่นก็คือ iPad Pro ตัวนี้ support Thunderbolt ก็จริง แต่ว่าสายที่ให้มาในกล่องของตัว iPad Pro ปี 2021 ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสายของ Thunderbolt นะครับ เราจะต้องซื้อสายที่ support Thunderbolt 4 ด้วยเหมือนกันนะครับ ถึงจะส่งข้อมูลแบบนั้นได้รวดเร็วแบบนั้นได้นะครับ รวมไปถึง ตัวฮาร์ดดิสก์ที่เสียบมากับตัวนี้ก็ต้อง support Thunderbolt 4 ด้วยนะครับผม อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหมาะกับการใช้งานระดับโปรนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไปเสียบกับมอนิเตอร์ซึ่งต้องใช้ข้อมูลที่เชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ Apple อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานระดับโปรนะครับในรอบนี้นะฮะ ในส่วนของที่ด้านหลังนะครับผมของตัว iPad Pro ปี 2021 และปี 2020 รวมไปถึงปี 2018 นะครับ ก็จะเห็นเป็น Smart Connector ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับผมนั่นก็คือเอาไว้ใส่กับตัวคีย์บอร์ดต่างๆนะครับผมและก็ที่สำคัญในรอบนี้เนี่ย คีย์บอร์ดที่ Apple ได้เปิดตัวมาด้วยนะครับ นั่นก็คือ Magic Keyboard จริงๆแล้วเปิดตัวในปีที่แล้วแล้วนะครับ ในปี 2020 แล้วแต่ว่าในรอบนี้มีการเพิ่มสีสันมาให้นะครับผมซึ่งก็คือเป็นสีขาวนะฮะตัว Magic Keyboard เนี่ยจะมีการ support นะครับในแง่ของ Trackpad ทำให้เราสามารถเลื่อน cursor อะไรต่างๆได้นะครับผมแต่ว่าที่ตี๋โอไม่ได้เอามาในรอบนี้นั่นก็คือมันเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตี๋โอไม่ค่อยได้ใช้งานในแง่ของการใช้ Trackpad กับตัว iPad Pro เท่าไหร่นะครับผมหรือว่าถ้าอยากใช้จริงๆเนี่ยจริงๆแล้วตี๋โอก็มีทางเลือกอันอื่นด้วยนะครับผมอย่างเช่นนะครับเราเอา iPad Pro มาวางไว้ตรงนี้นะครับผมและก็มันสามารถเชื่อมต่อทั้ง Trackpad แล้วก็ตัวเมาส์นะครับกับ iPad Pro ตัวนี้ได้ผ่านบลูทูธได้ตามปกติเลยนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องมีตัว Magic Keyboard ก็สามารถใช้ได้นะครับผม หรือว่าอีกในหนึ่งนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกันได้แบบนี้นะครับ เราหาอะแดปเตอร์ ที่รองรับ USB-C นะครับผมซึ่งตอนนี้มีขายกันเยอะแยะแล้วล่ะนะครับและอยากเชื่อมต่อกับเมาส์นะครับผมก็เสียบเข้าไปแล้วก็นี่เราก็เสียบเมาส์เป็น USB ก็ได้นะครับนี่แล้วก็มาใช้งานกับตัว iPad ได้เลยนะครับผมนี่มาเลื่อนได้นะครับนี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกตี๋โอก็เลยไม่ได้ที่จะเอาตัว Magic Keyboard ซึ่ง Magic Keyboard ตัวนี้เนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมประมาณอยู่ที่ 11,000 กว่าบาทนะครับผมอันนี้ก็แนะนำเป็นเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการเสียเงินเพิ่มแต่ว่าอยากจะใช้เมาส์นะครับผมก็ใช้วิธีแบบนี้ตามตี๋โอได้นะครับเดี๋ยวมาดูในฝั่งของเรื่องที่น่ากังวลใจใน iPad Pro กันบ้างนะครับผมนั่นคือตัว iPad Pro รอบนี้เนี่ย Apple ก็ยังไม่ได้พูดถึงนะครับผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง ของวัสดุในตัว iPad Pro ในรอบนี้ว่าอัปเกรดยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับวัสดุเนี่ย Apple ไม่ได้พูดเลยนะครับผมซึ่งถ้าใครยังจำกันได้นะครับวัสดุของ iPad Pro นะครับผมในปี 2018 เนี่ยช่วงนั้นนะครับผมมีดราม่ากันพอประมาณนะครับนั่นคือเรื่องของ iPad งอนะครับผม iPad งอง่าย iPad Pro ตอนนั้นเนี่ยใครที่พกไปเอาใส่กระเป๋าไปนะครับผมเอาใส่ปุ๊บเนี่ยไม่ได้ใส่เคสปรากฏว่าเครื่องนะครับอาจจะงอนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไป Apple ไม่ได้พูดถึงว่าเขาอัปเกรดอลูมิเนียมที่ใช้ใน iPad Pro รอบนี้ให้แตกต่างจากรอบปีก่อนๆนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานหรือการพกพาของ iPad Pro เนี่ยก็อาจจะยังอยู่นะครับเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนั่นคือเรื่องของ iPad Pro ในรอบนี้ก็ยังคงอาจจะงอเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเอาไปใช้งานต่างๆเนี่ยก็แนะนำว่านะครับให้ควรใส่เคสไว้นะครับหรือว่าถ้าอยากให้ดีเนี่ยติดฟิล์มที่เป็นกระจกนะครับถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้งานในแง่ของด้านอื่นเนี่ยติดฟิล์มกระจกนะครับผมก็สามารถน่าจะช่วยได้พอประมาณนะครับผมและตอนนี้นะครับในฝั่งของฟิล์มเนี่ยจริงๆแล้วโฟกัสนะครับก็เริ่มวางจำหน่ายแล้วนะครับผมจริงๆมันใช้ฟิล์มหน้าจอเดียวกับตัวของรุ่นก่อนหน้านี้ได้นะครับปี 2020 เนาะ ใครที่ซื้อตัว iPad Pro มาแล้วเนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงเนาะถ้าใส่ในแง่ของฟิล์มกันไว้เนี่ยมันก็อาจจะช่วยกันงอได้ประมาณนึงหรือซื้อเคสมาก็จะยิ่งช่วยกันงอได้ประมาณนึงแต่สิ่งที่จะต้องแลกไปอีกหนึ่งอย่างนั่นจะเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องน่ากังวลอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักในการพกพานะครับผมใน iPad Pro รอบนี้เนี่ยก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมในฝั่งของ iPad Pro ปี 2021 นะครับมันจะมีความหนามากกว่าเดิมนะครับในรุ่นของหน้าจอ 12.9 นิ้วนะครับผมจะหนากว่าเดิมแล้วก็จะมีน้ำหนักที่หนักกว่าเดิมนะครับหนักอยู่ที่ 682 กรัมนะครับผมก็จะมีปัญหาในเรื่องของการพกพาบางคนชอบพกพาแบบเบาๆนะครับหรือบางคนนะครับชอบแบบถือมือเดียวอาจจะหนักมือนิดนึงนะครับหนักมือเพิ่มขึ้นมานิดนึงในส่วนของเรื่องอื่นๆนะครับผมฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยก็เหมือนกับรุ่นเดิมๆเลยนะครับผมiPad Pro ปี 2021 นะครับยังใช้กับ Pencil รุ่นที่ 2 ได้นะครับผมแต่ไม่สามารถใช้กับ Pencil รุ่นแรกได้นะฮะ Magic Keyboard อันนี้ก็หลายคนก็กังวลกันนะครับว่าเอ้ยใช้กับ Magic Keyboard รุ่นเก่าได้ไหมนะครับผมก็มีคนลองแล้วนะครับจากช่องพี่อูสปินนายนะคุณสู้ชิงนะครับก็ลอง test มาแล้วว่าสามารถใช้กับ Magic Keyboard รุ่นเดิมได้นะครับรุ่นของปี 2020 ได้นะครับอันนี้ลองแล้วก็มันไม่เพเยอออกมานะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆนะครับอย่างเช่น ProMotion นะครับผมก็ยังคงมีอยู่ฟีเจอร์ ProMotion ก็คือการรองรับ frame rate ที่ 120 เฮิร์ตซ์นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้รับการอัปเกรดให้รองรับ 240 เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับก็ยังคงรองรับได้เท่าเดิมนะครับผมแต่โดยรวมนะครับผมสำหรับตี๋โอเนี่ยที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนั่นคือในเรื่องของหน้าจอที่เปลี่ยนมาเป็น panel ของ Mini LED หรือฟีเจอร์ที่แบบว่าเป็นหน้าจอแบบ Liquid Retina XDR ตรงเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชอบใจแล้วในความคิดของตี๋โอเนี่ยน่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับสาย Netflix หรือสายดูหนังพกพาไปดูหนังแบบเต็มอิ่มเต็มตาแบบเนี้ยตี๋โอว่าคนที่ใช้งานประมาณนี้อย่างแรกเลยเป็น first impression แน่นอนนะครับผมอ่ะวันนี้มารีวิว preview คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวแบบ full เต็มๆกันอีกทีนึงในรอบต่อไปนะครับผมใช้งาน 7 วันแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับผมจะได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ iPad Pro ประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋โอและก็อาตี๋รีวิวต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่รับชมมาถึงเวลานี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ